สบายดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักครับแกล้งทุกคนครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เห็นยังแซง จ้องเจาะแล้ว
โอ้ยพี่นางอันว่าสิต้มข้าวเปียกครับ
อ๋อเอา
บ่แม่นหยังเด้นี่อั่นมานั่งต่อยาซื่อๆ
ต้ม <laughs> เอา ข้าวเปียกเขาไม่ได้เอาไปสีบ่
อันไหนครับ
จังเกี่ยวมาต้มกิน
บ้าเนาะมันข้าวเปียกอันนั้น
โอ้คนละอันบ่
ครับ
โอ้ <laughs> นึกว่ามันข้าวเปลือกข้าวเปียกอันนั้นอย่ามาต้มกินซะดอกก็ต้องสีก่อนละว่าจะกินหนึ่งได้ข้าว
ครับ
โอเคทางนี้เห็นยังลูกหลานทางบนน่ะ ล่างหัวหอมพี่น้องไง
ทางนั้นเห็นยังเนาะบัดนี้ เบิ่ง
อันนี้หั่นมักนาวพี่น้องเอ้ย
ช่วยมันนะ
หั่นผักหอมไว้นี่แหละไว้เฮ็ดข้าวเปียกข้าวเปียกเป็นกิโลค่ะ
อันนั้นบ้านเขาเอิ้นก๋วยจับ
เนี่ย
เนาะ
เพื่อจับ
ก๋วยจับ
โอเคจ้า
ผมกำลัง
อันนี้ซอยเรียบร้อยไปแล้ว นี่แหละเขาเทกินกันอ้าวคราวนี้แม่ครัวมันจะใส่อะไรครับ
ไม่ต้องใส่แล้วค่ะใส่กินไปแล้ว
อ๋อ อันแจ็คเป็นยางวนนะก็ได้พี่น้องเลยว้าวข้อก็ได้ พ่อละบ่ ใส่อีกครับ
ใส่ลงไปอีก
เต็มหม้อเลย น้ำซุปน้องมน เอาพี่น้องมาเบิ่งหลังจากปรุงหม้อมาแล้วชุ่มแวบโอ้โห เอาแล้วนี่คืออะไร
กระเทียมจะไปเจียว ไม่เดียว
คราวนี้คุณแม่ก็จะมาเกี่ยวกระเทียมมาแม่ เจ้าว่าเอ็ดพริกกันนั่นเจ้าอีกว่าพริกน้ำมันเนียงเจ้านะ
ลองก็เด็ดเก็บท้องนะ
เป็นแบบง่ายๆบานๆเนาะโอ้มีเฟื่อนดีเนาะโอ้ใส่ไปมือนึงคือบกไปหลายตึบเลย ครับพี่น้อง
เอาเด้อพี่น้องเด้อ จะแซ่บป่ะจ้า
มาขอกันน้ำลายเปียกอยู่นี่แหละ
สดฮ้อนๆเด้อพี่น้อง
ถือไปแล้วทำตาเตะขาอยู่ของขวดเลย
มาเธออย่าเฮ็ดจังซั่น
เอาคอนเทนต์
คอนเทนต์แบบนั้นเขาก็บ่ไหวจะคันเฮ็ด
เอาเจ้าก็ร้อยตักไว้ก่อนยักสวย
บ่
<laughs> เจ้านั่งถ่ายยังไง
นั่งข่ากระเทียมมันนั่งคิงออกไปซื้อน้ำมันพืชเบิดพี่น้อง
คอยอุกใจแม่
เจ้าเป็นยังเจ้าอุกใจ
คอยอุกใจแห้ง
เรื่องยัง
คอยขึ้นน้ำเยี่ยคอย
เอื้อยไผเอื้อยเจ้าเป็นหยัง
เอื้อยลาคอยไหมป้าคอยนะ
เป็นหยัง เวลาเป็นหยัง
คอยได้ยินข่าวพอดีอีกแล้ว
เรื่องหยัง
เอาเก็บสมบัติคืนเมียแล้วตอนนี้นะ
สมบัติอีหยังมีสมบัติอีหยัง
เจ้าไม่ได้เบิ่งข่าวเจ้าไม่ได้เบิ่งซ่องแม่ซ่องน้องบ่
เป็นหยัง
เขาไปค้นสมบัติกันคืนมาหาอีเมียหมดแล้ว
อ้าวเขาเป็นหยังกัน
ปากันทั้งว่าสั่นผิดใจกันเจ้าบ่อุกใจบ่อุกใจนำ
ปลากับไผเออหลัก เออหลักกับพวกเราปลากัน
ผิดใจกันนี่แม่ไปค้นของขึ้นมานี่
อ้าวผู้วางสั่น
ไอ้ว่าคอยเป็นห่วงว่าคอยเป็นห่วงเล่าคอยหักเราได้ประหลาดนะ
เอา เขาปะกันข่อยก็คือได้ยินหลายเถื่อปะเขาก็คืนดีกันปะคืนดีกัน
จากแล้วเขาก็บ่รู้เขาก็เห็นคลิปมา
ไปค้นมาอีกมันก็สิบ่ค้นขึ้นไปคือเก่าอยู่ติล่ะ
<laughs> จักบ่รู้โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เทสมอน่ะเอ้า
เอา
คนละก็เงิน
ไอ้ข่อยก็อุกใจนำพี่น้อง เอาลิลลี่
ฮะ
เจ้าได้ยินข่าวบ่ดีทางลาวหรือยัง
ยังเลย
ข่าวอะไร
เอาข่าวอัน
เขายังบอก
ป้าหลานอันแม่เจ้าน่ะขนสมบัติขึ้นไปหาแม่หมอนแล้วเด้อผิดใจกันกับอันแฟนลาวนั่นล่ะ อุกใจนำเนาะล่ะเนาะ
ใจนำทางแล้วแหละ
เออเรื่องของลาวเนาะล่ะเนาะ
ของเรา
เฮาก็มีแต่เป็นกำลังใจเนาะล่ะเนาะ
แมน
เออเดี๋ยวเขาหักคืนดีกัน
แล้วก็คืนดีกัน
แต่ว่าอ้ายแต่ว่าสำหรับหน้าว่าคันแม่นเรามาอยู่นำแม่หมอนก็ดีเด้แม่หมอนก็สิมีหมู่เนาะ
แม่นจ้ะ
แม่นแม่นเอาโอเคพี่น้องสาวมนเฮ็ดหยังกันน่ะ
เจียวกระเทียม
โอเคครับ
แต่นั่นบ่มีบ่เนาะ
พี่น้องบัดนี้ สาวมนเราก็เฮ็ดเจียว ป้าตัว อันนี้เราเกี่ยวมาเมื่อกี้เด้ โอ้
หอม กระเทียมมาเจียวเองมันสิหอม
ครับอันนั้นก็เกี่ยวน้ำมันนั่นหาพี่น้องเอาจัดไป เอามาพี่น้องมัน
ลองซิมมันก่อน ซิมอีกละ
ที่มันแซ่บนะขอซิมมันก็แซ่บแซ่บ เป็นไงแม่
หอมกระเทียม
หอมกระเทียมเจียว
มันนี่แบบต้มแบบบ่เปื่อยปานใดเด้อเส้นมัน เปื่อยแล้วมันเละ
เอาตักเลยนี่มาตักมา
ตักเองเลย
มันจะงามเออ ตักโชว์ปลาลุงให้เพิ่นอยากเลยนี่นะ <laughs> เอา เอ้ยขัดใช่ปะ หอมหอมพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมาหน้าน้อยตื่นมาก็ได้กิน มาหน้านอน
เออตักรอดตักรอด
ดนนะเด้อไปปลุกเด้อ ไปปลุกเด้อลูกสาวเจ้าน่ะ
เออเดี๋ยวค่อยไปปลุก กินรสเจ้ากำหลาน เออเอานะตากินกันเลยเนาะนี่
กินได้
เอามึงสาวมันปรุงกันมาเลยสไตล์เพิ่น ตั้งกล้องให้เพิ่นก็เด้อพี่น้องใส่ละ อันต้นหอมยังมุยเอาซอยวันนี้
ใส่
เอาพี่น้อง
มามามาพี่น้อง มาซดข้าวเปียกฮ้อนๆน้ำกัน
คักดี
มากินน้ำแม่เจ้ากันนะ
รส
พาหมอแม่ไปบ้าน
แซ่บ ที่มึงแล้วสุดยอด มันล่มพี่น้องไอ้แค่นที่ฝุ่นถือ
เจ๊ยังเดียวบ่มีผัก
เอาก้อนกันที่
อืม
คือผักเขามีอยู่ไอเพชรเบิ่งดูผักสลัดผักอนาคอยนะ หัวละผ้าผักสลัดนะ
แล้วพ่อบอกกินบ่ อืม
มันแซ่บ
สดต้นลม
ถ้ามีขิงแห้งแซ่บ เผาขิงใส่น้ำซุป
หอม
ว่าพื้นนางหลากับผัวค่ะ เขาก็เคยเป็นแนวนั้นพี่น้อง
ติดกันก็คือกัน คืนดีกันคือเก่า
คืนดีกันจักเถื่อแล้ว มันหลายเถื่อแล้ว สร้างหัวเขาเถอะ ไปสนใจนำเป็นเรื่องของเขา ผิดกันเอะอะขนของผิดกันเอะอะขนของ มันเคยโตตัว ถ้าสิป้าอลีถ้าสิค้นอลีก็บ่ต้องกลับหากันแค่นั้นแหละคนเฮานะ
<coughs> มันจะไปเลย
ไปเลย กลับไปหากันเลย เฮาผู้ไปยุ่งกับครอบครัวเขานะเฮาเป็นหมาหัวเน่า ไม่ยังดอก เขาบ่อยากให้ผู้ใดปากันหรอกว่าพื้นนะพี่น้อง ผัวเมียอยู่น้ำกันมันก็ดี แต่มันอยู่น้ำกันบ่ได้มันก็ไปจากกัน คือข่อยกับบ่าวเพชรนี่แหละ มันอยู่ให้ทุกข่อยผิดกันน่ะมันเป็นไปบ่ได้ อยู่ให้ผัวเมียเขาเลิกกันปากัน มันอยู่ที่คนสองคนว่าพุ่นความหักคนมือที่สองที่สามบ่เกี่ยวกันดอก การที่เป็นครอบครัวมันต้องหนักแน่น มันเอะอะผิดกันคนเสื้อผ้า มันหลายเถื่อแล้วมันยังดอกนางหลานะบ่แม่นว่าเพิ่งสิได้ยินนะ มันก็แล้วแต่เนาะกินเนาะ ข่อยเฉยๆ
หาแล้วเนาะ
อยู่บ่ได้ก็อยู่นำแม่หั่นล่ะดีที่สุด อยู่นำแม่หั่นล่ะ ถ้าแม่นแบบป้ากับผัวค่ะนะ
ป้าอดีนะ
ถ้าป้าไอ้ดี อยู่นำพี่น้ำน้องมันอยู่พี่น้องอยู่น้ำกัน เวลาหักกันกับแม่นจะหน่อยพิษกันอีกก็ยาก เอื้อน้องนานๆหากันทีหนึ่งอะบ่มีปัญหา จะอยู่น้ำกันนะมันอาจจะมีปัญหาพี่น้อง
นานๆมาเจอกันคนหนึ่ง
มันนั่งก็บ่คืออยู่เฮือนพ่อเฮือนแม่ เอ้ยน้องมันถิ่มกันได้ แต่พ่อกับแม่ยังถิ่มลูกบ่ได้ ที่บอกว่าหายค่ะ ลูกที่ทุกข์ที่ยากไม่ได้พ่อแม่เขาให้อยู่นั่นคือเก่า
เราเข็มเพิ่มปะ
เอ้ยน้องนี่ก็มีครอบครัวมีภาระ อยู่ได้อยู่ได้สำหรับคนเขามีฐานะว่า ถ้าสิแนะนำไปอยู่น้ำนางอ้นเถอะบ่คือบ่แม่นว่าน้องบ่นางอ้นบ่ดีเด้นางอ้นน่ะดีแต่เฮาก็
ภาระลาย
ต้องเบิ่งค่าใช้จ่ายเฮาภาระมันหลาย อยู่น้ำแม่น่ะเฮ็ดคลิปน้ำแม่เหมาะๆแม่ๆน่ะ ดีกว่า แต่สิให้ไปอยู่น้ำนางอ้นน่ะบอกคือ FC แนะนำมาสิไปสร้างกระต๊อบกระแตบอยู่ดิน เมฆน้อยนะเศร้าเศร้าเศร้าข่อยบ่เห็นดีนำในตรงนั้น อยู่น้ำแม่กับป้าได้สิอยู่กับอ้ายนะ อยู่น้ำลุงเบิ้ลนะอยู่น้ำอ้ายนะ เฮือนมูลได้เฮือนหลังนะกูได้บ่มีเฮือนมีซานคือข่อยนี่เมื่อไปขอไปอยู่น้ำแม่ ทุกคนมีสิทธิ์บ้านหลังนะ ไปอยู่น้ำพี่น้ำน้องนะน้องนุ่งเขาก็มีครอบครัวเขา เขาจะไปเป็นภาระบ่ได้ คือน้องคิงมาอยู่น้องข่อยแล้วข่อยก็รับเลี้ยงให้ บ่ได้ให้ยากนำ เขาย่านแต่ป้ากันบ่พอเท่าใดน่ะคืนหากันนี่น่ะ ย่านแต่ตัวเดียวนั่นแหละจังบ่อยากยุ่ง แซ่บบ่กิน
แสบแฮง
ครับโต คือคักแต่ว่า
สดแซ่บ
เอ้แซ่บบ่ล่ะ เอา
แซ่บ
ใส่ซิมดูของน้องม่อนน่ะ
เปรี้ยวเลย
น้องม่อนน่ะเดี๋ยวเฮ็ดมักเฮ็ดรสคือเก่าเพิ่นนั่นล่ะ
เปรี้ยว
อืม
ไอเผ็ดให้
โอ้ย <laughs>
ขอกินแบบนี้
เออแซ่บเหมือนพี่น้องเอ้ย ส้มๆเปรี้ยวๆ
ลูกเจ้าตื่น
บ่ปลุกแล้วก็บ่ตื่นพี่น้องเอ้ย
ก็นอนแล้วเป็นจังซั่น
มีแต่ว่าลืมตาขึ้นมาแล้วกันเอ้ยใส่เฮานอนต่อ
นอนต่อ
เห็นลูกนอนก็บ่อยากกวน
มันก็ตื่นเองดอก
3-4 ชั่วโมงแล้วนะ นี่มื้อนี้ละนอนคัก
มื้อแลงนี่ก็พู้นแหละพี่น้อง 6 ทุ่มพู้นละ
กวนผู้เจ้าแล้วบัด
กวนนะ
สร้างเถอะ มื้ออื่นบ่ได้ไปโรงเรียน
เบิ่งการ์ตูนมื้อ เออ มื้ออื่นวันคุณครูว่าบ่ได้ไปวันครู เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ลิลลี่เนาะ
จ้ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณการติดตามรับชม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ